โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาต่อ USB LAN กับโทรศัพท์มือถือ Redmi Note แปด นะครับตัวนี้หลายๆคนที่สนใจจะต่อเน็ตกับมือถือแบบสาย LAN เลยนะครับทำยังไงก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องมีก็คือ โอ ที จี จะเป็นแบบสายหรือแบบไหนก็แล้วแต่นะครับขอแค่ให้มีเนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือของเราตรงช่องชาร์จแบตนะครับตรงนี้มันเล็กมันต้องเป็นหัวแปลงใช้ USB เลยไม่ได้นะครับซึ่งมันนะครับดูอาจจะผิดไซส์น่าดูนะครับผมเราก็เลยจำเป็นต้องใช้หัวแปลงตัวนี้นะครับในส่วนของ USB ตัวนี้จะเป็น USB สาม นะครับจะเป็นสีฟ้าเนาะส่งข้อมูลได้ดีกว่า USB สอง นะครับก็หลายเท่าอยู่นะผมจะทำการ Connect ไปก่อนแล้วกันนะครับในส่วนนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับถ้าใครสนใจลิงก์ใต้วิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองต่อกันเลยนะครับก่อนอื่นผมจะไปเช็คอินเทอร์เน็ตที่ผมมีอยู่นะครับตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi อยู่นะก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับผมใช้ Wi-Fi อยู่นะครับตรงนี้ผมจะมาทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับโดยกดที่เริ่มทดสอบนะครับตรงนี้ใครที่จะทดสอบนะครับสามารถทดสอบที่เว็บนี้ได้นะครับผมตัวนี้ก็คือแบบใช้ Wi-Fi นะครับปกติจากนั้นผมก็จะถอดในส่วนของสาย LAN ออกมานะครับโอเคนะครับเมื่อกี้เราเช็คอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะครับก็ดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งหกสี่นะครับอัปโหลดอยู่ที่หนึ่งหกเก้าต่อไปเราจะมาลอง test กับสาย LAN ดูนะครับขั้นตอนที่หนึ่งให้เราทำการปิดในส่วนของ Wi-Fi นะครับหรืออินเทอร์เน็ตไว้ก่อนก็กดปิดไปนะครับโอเคเมื่อเรากดปิดไปแล้วนะครับในหน้าจอข้างๆตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับเนื่องจากว่าพอปิด Wi-Fi ภาพที่มันส่งขึ้นจอมันก็จะมองไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรผมก็จะทำการ Connect กับโทรศัพท์ของผมนะอันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับในส่วนของ Redmi Note แปด Connect แบบเพียวๆเลยนะครับ โอ ที จี ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับผมก็ทำการ Connect เข้าไปเมื่อ Connect เข้าไปเสร็จนะครับจะเห็นว่ามีไฟอยู่นะครับตรงนี้แสดงสถานะลิงก์อยู่ฝั่งนี้ก็จะมีตัวหนังสือนะครับมีลิงก์กับ เอ ซี ที นะครับถ้าใครใช้แบบรุ่นเดียวกับผมนะมีคำว่าลิงก์แล้วก็ เอ ซี ที ตรงนี้ผมก็จะทำการ Connect ในส่วนของสาย LAN นะครับตรงนี้เข้าไปตอนนี้ที่ผม Connect สาย LAN เข้าไปแล้วจะเห็นว่ามีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเช็คอินเทอร์เน็ตให้ดูนะกดมาที่หน้าเช็คอินเทอร์เน็ตนะครับตรงนี้พอมาตรงนี้แล้วผมก็จะกดเริ่มทดสอบนะครับโอเคพอต่อเข้าให้มันลงล็อกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดไปเนาะผมก็จะทำการเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับกดโอเคนะครับเข้ามาถึงหน้าทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็จะกดทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับก็ดูที่ได้จากสาย LAN ตัวนี้นะครับวิ่งขึ้นไปที่สองร้อยแปดสิบน่าจะ max อยู่ที่สองร้อยแปดสิบเดี๋ยวรอมาดูตัว อัปโหลดกันก่อนนะครับในส่วนของตัวอัปโหลดจะวิ่งอยู่ที่ สอง องร้อยสิบแปด นะครับ ตอนนี้เราสามารถเล่นเน็ตได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะโดนตัดขาดฟังก์ชันบางตัวในมือถือของเรานะ ฟังก์ชันบางตัวก็คือตัวไหนที่มีการใช้งานร่วมกับ Wi-Fi นะครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะครับผม แต่ว่าตัวอื่นก็สามารถเล่นได้หมดนะครับ ดู YouTube เนี่ยครับ สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของ YouTube เนี่ยก็กดเข้าไป ผมไม่ได้เปิดการตั้งค่าอะไรนะครับ ในส่วนของโหมดพัฒนาผมก็ไม่ได้เปิด เมื่อเราต่อเข้าไปนะครับ มือถือรุ่นนี้ก็จะทำการ Connect ให้อัตโนมัติ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเปิด โอ ที จี นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันไม่มีคำว่า โอ ที จี นะครับ ในการใช้งานคือจะใช้ระบบอ่า auto หรือระบบ เอ ไอ ของเครื่องเลยนะครับ ในการทำงาน ในส่วนของ LAN ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำการดันเข้าให้สุดนะครับ จนมันเสียงดังแก๊กนะครับ แบบนี้ เมื่อเราถอดออกนะครับ แล้วก็เมื่อเราจะทำการ Connect ดันเข้าไปให้สุดนะครับ จนมีเสียงดังแก๊กนะครับ แล้วก็มาดูที่ไฟกระพริบนะครับ ในส่วนของรุ่นใครที่มีแบบรุ่นมีไฟนะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นไม่มีไฟก็น่าจะเช็คยากนิดนึงนะครับ โอเค แต่ผมก็จะถอดออกแล้วนะครับ ถ้าไม่มี โอ ที จี มันจะไม่สามารถแปลงข้อมูลจาก USB LAN แล้วก็ออกมาทาง USB สาม เข้าในส่วนของ โอ ที จี เข้าเครื่องเราได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน <laughs> มันใหญ่นะครับ USB มันใหญ่ไป โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งาน USB LAN ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ คนไหนที่ทำไม่ได้ก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะมี LAN นะครับ มีอินเทอร์เน็ตมาไหมนะครับ โอ ที จี เราชำรุดไหมนะครับผมสำคัญคือถ้าเราจะใช้จริงๆ ให้เรามาปิดในส่วนของอ่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Wi-Fi ของเราก่อนนะ เนื่องจากว่าถ้าไม่ปิดมันก็ยัง Connect กับ Wi-Fi ของเราอยู่ ก็จะประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ